แหลมแม่พิมพ์อำเภอแกลงจังหวัดระยองเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครั้งล่าสุดนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวนั้นยกเลิกการจองที่พักเป็นจำนวนมาก ทางด้านสบคก็เตรียมแผนการฟื้นฟูการท่องเที่ยวระยองด้วยการจัดกิจกรรมมากมายเพื่อที่จะนำคนไปที่นั่น แต่ว่าผู้ประกอบการจะมีความเห็นอย่างไรนะครับ ติดตามกับคุณ Weerid Hooncharoen สดมาจากจังหวัดระยองครับ คุณ Weerid ครับ
ครับคุณอนุชาครับทีมข่าวไทย พี บี เอส ก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการทั้งที่แหลมแม่พิมพ์เองรวมถึงผู้ประกอบการที่อยู่บนเกาะเสม็ดนะครับก็มีความเห็นด้วยนะครับกับมาตรการที่สบคจะมีในการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวของระยองนะครับแต่ก็แอบมีการบ้านฝากไปที่สบคและก็รัฐบาลนิดนึงนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำขึ้นมาคือสร้างความมั่นใจใช้วิธีอะไรก็ได้ครับสร้างความมั่นใจให้กับคนไทยถ้ามีความมั่นใจเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวนักท่องเที่ยวกลับมาที่ระยองเองครับ พาคุณผู้ชมมากันที่แกลงกันก่อนเลยนะครับ ถ้าโลกได้รับผลกระทบแต่แหลมแม่พิมพ์ไม่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าถ้าประเทศไทยได้รับผลกระทบแหลมแม่พิมพ์ก็จะได้รับผลกระทบนี่เป็นคำบอกเล่าของผู้ประกอบการรายหนึ่งที่แหลมแม่พิมพ์ครับสะท้อนถึงภาพรวมของการท่องเที่ยวที่นี่นะครับ และถ้าเป็นช่วงเวลาปกติครับคุณผู้ชมเรือเร็วลำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับจะมีนักท่องเที่ยวเต็มลำแบบนี้นะครับเพื่อไปดูความสวยงามของทะเลแหวกที่เกาะมันในดำน้ำดูความสวยงามใต้ท้องทะเลแล้วก็ไปดูการอนุรักษ์เต่าด้วยนะครับเพื่อสร้างจิตสำนึกในการหวงแหนและอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระยองครับนักท่องเที่ยวลดลงไปเนี่ยครับร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ เลยนะครับแต่ที่เห็นคนยังเยอะอยู่บนเรือเนี่ยครับครึ่งหนึ่งเป็นทีมข่าวไทย พี บี เอส เองเนี่ยแหละครับลงเรือไปสำรวจการท่องเที่ยวด้วยโดยผู้ประกอบการที่พักและท่องเที่ยวรายหนึ่งในแหลมแม่พิมพ์ก็บอกว่าปกติแล้วนักท่องเที่ยวที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยมากกว่าต่างชาตินะครับเพราะว่าชาวต่างชาตินิยมไปเที่ยวเกาะเสม็ดมากกว่าทำให้ช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า ระบาดในต่างประเทศที่นี่ก็ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกิดการระบาดในประเทศไทยเนี่ยและล่าสุดที่มีผู้ติดเชื้อมาที่ระยองการท่องเที่ยวที่นี่ก็เลยได้รับผลกระทบอีกครั้งครับแต่ก็คาดการณ์ว่าหลัง สิบสี่ วันนับตั้งแต่ตรวจพบผู้ติดเชื้อชาวต่างชาติที่มาที่ระยองสถานการณ์ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยบอกกับผู้ประกอบการว่าขอรอดูสถานการณ์ให้ครบ สิบสี่ วันก่อนนะครับ แต่ขณะเดียวกันครับก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนนะครับก็มั่นใจและก็อยากแสดงออกถึงความมั่นใจในความปลอดภัยด้วยก็ใช้เวลาในช่วงวันหยุดช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับมาท่องเที่ยวดูความสวยงามของท้องทะเลที่แหลมแม่พิมพ์นะครับและที่สำคัญพวกเขาบอกว่าอยากมาให้กำลังใจคนระยองอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ และหนึ่งในแนวทางการฟื้นฟูของระยองเนี่ยครับก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายมีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งการจัดฟุตบอลนะครับปั่นจักรยานมีการวิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นการนำคนให้เข้ามาสู่ระยองสร้างความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นนะครับแต่พอคนเยอะมากๆขึ้นเนี่ยนะครับ จะส่งผลอย่างไรกับการท่องเที่ยวในรูปแบบไหนบ้างโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับทางด้านคุณรินรดีสิงโตทองนะครับเป็นผู้ประกอบการที่พักและก็ท่องเที่ยวที่อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณออยนะครับ
ค่ะ
คุณออยในช่วงโควิดโดยเฉพาะที่ระยองที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องปรับตัวยังไงบ้างครับมีการพูดคุยกับทางด้านนักท่องเที่ยวยังไงบ้าง
เราก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวนะคะว่าเอ่อจังหวัดระยองเนี่ยประกอบด้วยหลายอำเภอและเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดเสี่ยง
อืม ครับ
คือระยะแหลมแม่พิมพ์กับตัวเมืองที่พบจุดโควิดนะคะห่างกันประมาณ ห้าสิบ กิโล
อืม
แล้วก็พนักงานของเราก็เราก็สอนหรือเราก็ชี้แจงให้เรียบร้อยแล้วว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงในช่วงนี้อะค่ะก็คือสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวนะคะ
อืม และเรื่องของการจองที่พักแถวนี้นี่ลดลงเยอะขนาดไหนฮะ
ลดลงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าในช่วงของเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเต็มมาเป็นเดือนแล้วอะค่ะแล้วก็อยู่ๆก็หายวูบไปเลย
อืม ครับ
เหลือสักประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
ครับทีนี้พอไปเห็นมาตรการการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวการฟื้นฟูของระยองเนี่ยในการจัดกิจกรรมมากมายมากมายครับเพื่อที่จะนำคนมาเราในฐานะผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ด้วยเนี่ยเป็นห่วงไหมฮะคนเยอะๆแบบนี้มันจะไปรบกวนทรัพยากรธรรมชาติแล้วดีต่อผู้ประกอบการยังไงบ้างไหมฮะ
ค่ะ จริงๆเราก็ยินดีทุกกิจกรรมนะคะที่จะมาจัดที่จังหวัดระยองนะคะ แต่ด้วยถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยในผู้ประกอบการของจังหวัดระยองเนี่ยในส่วนของที่จะไปดำน้ำดูปะการังที่กระทบธรรมชาติเนี่ยมีค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว
ครับ
บวกกับจำนวนแต่ละเจ้านี่ก็มีเรือน้อย ซึ่งมันก็สามารถรับได้เท่าที่เรารับได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะรับปกติเราจะรับแค่เสาร์อาทิตย์อาจจะขยายให้มันเป็นวันธรรมดาอันนี้ก็คือจะช่วยเหลือเราได้อีกทางหนึ่งค่ะ
อืม อืม ครับและธรรมชาตินี่สามารถที่จะไปดูได้ตลอดเวลาหรือตลอดทั้งปีเลยไหมครับ
เอ่อธรรมชาติจะดูได้ทั้งปีนะคะ คือเราจะมีเป็นช่วง คือช่วงที่สามารถดำน้ำได้
อืม
ก็จะมีช่วงที่ดำน้ำไม่ได้ทางเกาะเขาก็ปิดเพื่ออนุรักษ์ไว้อยู่แล้ว โดยทุกปีจะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ในส่วนของทะเลแหวกที่เราออกไปเห็นเนี่ยก็คือจะมีเฉพาะช่วงฤดูสามเดือนเป็นช่วงน้ำลงอะค่ะคือทุกอย่างจะมีการ
ครับ
เอ่อไม่ได้ไม่ได้ทั้งปีจะมีเป็นช่วงๆของมันอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืมนะครับและในส่วนของผู้ประกอบการเองนะครับมีการช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติยังไงบ้างสำหรับที่แหลมแม่พิมพ์เนี่ย
เอ่อของแหลมแม่พิมพ์นะคะโดยปกติในเวลาที่เราให้นักท่องเที่ยวออกไปดำน้ำเนี่ยทางสตาฟบนเรือของบริษัทเราจะชี้แจงอยู่แล้วว่าไม่สมควรหรือห้ามเลยเด็ดขาดคือเก็บ
อืม
ของทะเลขึ้นมา คือเราไปสัมผัสได้ไปชมไปถ่ายรูปได้แต่ว่าเราแจ้งนักท่องเที่ยวทุกครั้งอยู่แล้วว่าไม่อนุญาตให้ไปแตะปะการังหรือว่าเก็บปะการังเปลือกหอยเม็ดทรายนี้เราเด็ดขาดเลยคือเราห้ามโดยเด็ดขาดโดยชัดเจนทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวไปที่ทะเลอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมฮะในเรื่องของการฟื้นฟูความเชื่อมั่นนอกจากกิจกรรมต่างๆที่จะลงมาที่ระยองแล้วครับ
จริงๆหลักๆเลยก็คือความเชื่อมั่นอะนะคะแล้วเราก็เชื่อมั่นในทรัพยากรของจังหวัดระยองของเราว่าเมื่อพ้น สิบสี่ วันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาแต่ว่า เราอยากจะให้เน้นนิดนึงว่าเอ่อกลับเข้ามาแล้วมาดูแลธรรมชาติของเราแล้วก็จำนวนคนนิดนึงเพราะว่าเราก็ห่วงเรื่องธรรมชาติของจังหวัดระยองเหมือนกันค่ะ
ครับนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการที่แกลงนะครับวันนี้ขอบคุณคุณออยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ จากที่แกลงครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปต่อกันที่เกาะเสม็ดนะครับเพราะว่าหลังจากมีการมีแนวคิดนะครับในการทำกิจกรรมหลากหลายเพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่ระยองนะครับก็เลยมีแนวความคิดว่าจะไปมีการขอกรมอุทยานแห่งชาตินะครับเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่เกาะเสม็ดให้เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางด้านผู้ประกอบการที่เกาะเสม็ดเป็นอย่างไรเห็นเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณสุภชาอินทรฤทธิ์ครับตอนนี้อยู่ที่เกาะเสม็ดเชิญครับ
ค่ะคุณ Weerid คะแม้ชาวเกาะเสม็ดจะเห็นด้วยกับข้อเสนอในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะที่เตรียมเสนอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพิจารณา ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าหากมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นรายได้ตรงนี้พวกเขาก็จะได้อย่างเต็มที่ค่ะ เกาะเสม็ดจังหวัดระยองติดอันดับความยอดนิยมจากนักท่องเที่ยวแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดระยองทำให้การท่องเที่ยวบริเวณนี้อาจจะไม่คึกคักมากเท่าที่ควรนะคะหากเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งมีข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อย คนจากที่เคยจำกัดรับนักท่องเที่ยวได้ถึง สองพันเจ็ดร้อย คนค่ะ และแม้จะมีข้อเสนอจากนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขขอให้เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดเพื่อเป็นตัวเลือกกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวชาวบ้านที่นี่จึงเห็นด้วยกับแผนฟื้นฟูนะคะหลังจากที่ขาดรายได้มานานแต่ต้องทำคู่ขนานกับการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวใหม่อีกครั้งเพราะส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อมั่นว่าเมื่อมาเที่ยวเกาะเสม็ดแล้วจะปลอดภัยหรือไม่ค่ะ
เห็นด้วยดิครับ เห็นด้วยแต่ว่าเขาจะมาหรือไม่มาก็มันก็อยู่ที่ความมั่นใจของเขาอะนะว่าเกาะเสม็ดมัน แต่เกาะเสม็ดมันมันปลอดภัยนะ มันสบายสบายอะ ระยองก็ไม่ใช่ กระจุกเล็กๆที่คนจะมากลัวระยองอะไรเงี้ยมันก็เป็นแค่จำนวนแค่พื้นที่ที่ทหารอียิปต์ไปแค่นั้นเอง เขาก็ดูแลกันอย่างดีแล้วก็ควบคุมกันอย่างดีระหว่างทางที่จะมาเกาะเสม็ดนี่มันก็ไม่ได้ผ่านจุด ไอ้ห้าง ที่ทหารอียิปต์ไปสักหน่อย
ขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดนะคะ เห็นด้วยกับข้อเสนอบางส่วนในด้านการฟื้นฟูเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามา แม้จะสวนทางกับมาตรการ New Normal ของภาครัฐค่ะ แต่ด้วยเหตุผลพื้นที่เกาะเสม็ดยังมีศักยภาพเพียงพอรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวได้ถึงหลักหมื่นคน แต่หากมีการเดินหน้าตามข้อเสนอจริง อาจจะไม่เห็นผลด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวมากนัก เพราะรายได้หลักของที่นี่ก็มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ
ครับในส่วนการเพิ่มปริมาณ การรองรับได้ของนักท่องเที่ยวนะครับณตอนนี้จำนวนนักท่องเที่ยวนั้นนั้นนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เกินปริมาณที่รองรับได้ นะครับแต่ถ้าบอกว่าอนาคตต่อไปข้างหน้า มีการท่องเที่ยวระหว่างประเทศมีต่างประเทศเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ตรงนั้นก็คงต้องนำเสนอทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอีกครั้งหนึ่ง นะครับณตอนนี้เป็นนักท่องเที่ยวแต่คนไทยซะส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับ
การเปิดรับนักนักท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดตอนนี้นะคะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย คนค่ะ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าข้อจำกัดนี้ก็อาจจะน้อยเกินไป เพราะรายได้หลักส่วนใหญ่จะไปกระจุกตัวกับผู้ประกอบการบางส่วนเท่านั้น ข้อเสนอการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดนี้จึงเป็นตัวเลือกของชาวบ้านที่นี่ ที่จะทำให้รายได้ส่วนนี้ค่ะ กระจายถึงชาวบ้านในชุมชนอย่างทั่วถึงค่ะ คุณวีริศค่ะ
ครับขอบคุณคุณสุพัชชานะครับเรื่องของการฟื้นฟูการท่องเที่ยวของผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยรวมถึงการค้าการขายของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในระยองเนี่ยดูเหมือนอาจจะยังต้องใช้เวลานะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องหนึ่งที่เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นก็คือเรื่องของการตรวจขยายผลเรื่องของความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับ ทหารอียิปต์ที่เดินทางมาที่ระยองมีข้อยุติแล้วนะครับเพราะว่าสองจุดที่มีการตรวจคัดกรองโรคในเชิงรุกเนี่ยครับมีการยุติในการตรวจหาโรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับชาวระยองนะครับไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ครับกับคุณภัทรพรตันงามครับรายงานจากหาดแสงจันทร์อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองเชิญครับคุณภัทรพรครับ
คุณวิลิศคะก่อนที่จะมาอยู่ตรงที่หาดแสงจันทร์ตรงจุดนี้ค่ะดิฉันไปตระเวนจุดตรวจโควิดสองจุดทั้งหน้าห้างเซ็นทรัลและแพชชั่นนะคะมีคนเข้าตรวจนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะวันนี้ทั้งสองที่เข้าตรวจกันไม่ถึงสี่ร้อยคนค่ะ ซึ่งเป็นวันที่ หก แล้วนะคะ ที่ยังคงมีประชาชนในกลุ่มเสี่ยงตามนิยามของกรมควบคุมโรค เดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิดที่บริเวณด้านหน้าห้างเซ็นทรัลซึ่งขณะนี้ตรวจเสร็จไปแล้วนะคะ เฉพาะจุดนี้ค่ะเกือบ สองร้อย คน เช่นเดียวกับที่หน้าห้างแพชชั่นค่ะ ที่ยังมีประชาชนนั้นมาใช้บริการตรวจหาเชื้อโควิด แต่ว่าก็มีจำนวนลดลงค่ะ เจ้าหน้าที่แนะนำว่ากลุ่มเสี่ยงที่ควรได้รับการตรวจก็คือผู้ที่ได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ไทยชนะ และเดินทางมาห้างในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเท่านั้นค่ะ ส่วนบุคคลอื่นๆนั้นก็ไม่ควรเข้าตรวจแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงค่ะ แม้ว่าการตรวจเชิงรุกนั้นยังเดินหน้าต่อจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ แต่สำหรับมาตรการสอบสวนโรคจากสถานที่เสี่ยงทั้งสองแห่ง คือบริเวณห้างแพชชั่นและโรงแรมดีวารีดีว่าเซ็นทรัลถือว่าเข้าข่ายยุติการสอบสวนโรคแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีความเสี่ยงอีกจากกรณีเหตุการณ์ทหารอียิปต์ค่ะ
เอ่อข้อข้อจบจริงก็ข้อสิบสี่วัน แต่ถ้าดูตอนนี้ก็เป็นที่สบายใจได้ แล้วเราก็คิดว่าโรงเรียนหรือโรงแรมหรือต่างๆนี่ก็เปิดบริการได้ เพราะว่าสถานที่นี้ถ้าต่อให้มีเชื้อถ้าคลีนสะอาดเนี่ยเราเราดูตัวอย่างสมมุติใน state quarantine เนี่ยนะครับ พอคนมาพักแล้วก็สิบสี่ตัวเราสิบซบกับสี่วันเราปล่อยตัวไป ทำความสะอาดห้องในโรงแรม สองสาม วันเราก็รับคนใหม่เข้าไปแล้วใช่ไหมฮะเพราะเวลาคลีนจริงก็แค่สามวันก็จบแล้ว
ขณะที่ผลตรวจหาเชื้อโควิดในช่วง ห้า วันที่ผ่านมา ถือว่ามีสัญญาณที่ดีต่อเนื่องนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองยืนยันว่าจากนี้ระยองจะเข้าสู่สภาวะการฟื้นฟูเรียกความเชื่อมั่นค่ะ
ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีครับ แล้วก็ เป็นการยืนยันว่าเรา สามารถควบคุมสถานการณ์ ไม่ให้มีการแพร่ระบาดได้อย่างชัดเจนครับ คือจังหวัดระยองเราเองเนี่ยนะครับ เรามีศักยภาพสูง เรามีพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเนี่ย หลากหลายมาก เรามีทั้ง ชายทะเลนะครับ มีชายหาดมากกว่า ยี่สิบ หาด มีเกาะ มีสถานที่ดำน้ำดูปะการัง มี ที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม นะครับ มีอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านน่ะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อาหารทะเลเราก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า หลังจากที่ เราสร้างความเชื่อมั่นให้กลับมาแล้วเนี่ยนะครับ เชื่อว่า พี่น้อง ชาวไทยเนี่ย นะครับ จะกลับมาเที่ยวที่เมืองระยองของเรา นะครับ
อีกมาตรการที่สร้างความเชื่อมั่นให้คนระยองไปแล้วนะคะ ก็คือการแถลงข่าวเดินหน้าระยอง Safe Save ระยอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ของทุกฝ่ายร่วมกัน ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่จะช่วยให้ฟื้นระยองได้ก็คือ ข้อเสนอการลดเงินกู้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ
สิ่งที่สำคัญสุดต้องผู้ประกอบการต้องการในนี้คือการเยียวยา การเข้าถึงแหล่งเงินกู้ให้ได้ วันนี้ ผลกระทบมันหลังจากเปิดล็อกแล้วแล้วก็เจอรอบสองแล้ว เพราะฉะนั้นผมอยากวิงวอนให้ภาครัฐเนี่ยการเงินส่วนหนึ่งสำหรับให้คนระยองกู้ นะฮะปล่อยกู้ให้คนระยองในราคาจะว่าอัตราดอกเบี้ยถูกหน่อยนะครับ ช่วยเหลือเถอะครับให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินกู้ให้ได้นะฮะครับ
มาตรการฟื้นฟูระยองนั้นค่ะนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังยืนยันด้วยว่าจะมีการขับเคลื่อนทั้งประเด็นการมาเที่ยวระยองแล้วไม่ต้องกลับไปกักตัว สิบสี่ วัน การดันแคมเปญเปิดเมืองเที่ยวทั่วไทยเรียกความเชื่อมั่นทั้งการจัดสัมมนานะคะในจังหวัดระยองรวมถึงการเตรียมเสนอที่ประชุมสคบชุดเล็กให้มาจัดประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระยองและจะรับฟังมาตรการต่างๆจากภาคการท่องเที่ยวและบริการของกลุ่มผู้ประกอบการที่เสนอมาค่ะ บรรยากาศสดขณะนี้ที่ชายหาดแสงจันทร์นะคะนักท่องเที่ยวค่ะเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงเที่ยงแบบนี้กันค่อนข้างที่จะคึกคักมากขึ้นนะคะจากที่ทีมข่าวมาสังเกตการณ์ในช่วงประมาณสองวันที่ผ่านมาค่ะและที่นี่ค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวนั้นเดินทางมาคึกคักกันมากจริงๆในช่วงเย็นวันนี้ค่ะคุณวิริคะถือได้ว่าเป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วค่ะ
ขอบคุณคุณภัทรพรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีนะครับที่สะท้อนให้เห็นความเชื่อมั่นและก็สัญญาณของการฟื้นตัวของระยองเหมือนกันเพราะนอกจากที่จุดคุณภัทรพรแล้วนะครับข้างหลังของผมเนี่ยถ้าไกลๆออกไปก็จะเห็นคนออกมาเล่นน้ำแล้วเหมือนกันและถ้าเลยไปอีกสัก หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะครับก็เป็นจุดที่หลายคนเนี่ยมักที่จะมาเล่นบานาน่าโบ๊ทกันนะครับก็เห็นความคึกคักที่เกิดขึ้นก็แสดงความมั่นใจและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทางด้านผู้ประกอบการเองเขาก็อยากฝากไปถึงสบคเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจัดโปรโมชั่นเฉพาะระยองก็เชื่อว่าน่าจะช่วยให้ระยองนั้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็นี่คือสถานการณ์ที่ระยองในช่วงเที่ยงวันนี้ครับคุณอนุชาคุณสิริมาครับ